จังหวัดตากเป็นต้นแบบนำเข้าแรงงานชาวเมียนมาวันละ สามสิบ คนค่ะ
ที่ห้องประชุมสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตาก นายสุภพิมิตรเปาริกรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ประชุมคณะกรรมการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดตาก เพื่อหาแนวทางการรับแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาจำนวนมาก ที่จะเดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทย หลังจากที่สบคไฟเขียวนำเข้าแรงงานต่างด้าว แต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า ที่ประชุมมีการหารือว่าจะนำเข้ามามากขนาดไหนต่อวันหลังจาก สบคกำหนดให้วันละ สี่ร้อย คน รวมทั้งขั้นตอนการคัดกรอง และขั้นตอนการเข้าสถานที่กักกัน ซึ่งเบื้องต้นจะใช้สถานที่กักกันคนไทยที่เดินทางกลับจากประเทศเมียนมา แต่ปรากฏว่าโรงแรมและรีสอร์ทเหล่านั้นขอถอนตัว บางส่วน เพราะโรงแรมกลัวจะมีประวัติกักตัวแรงงานต่างด้าวเมียนมา แล้วลูกค้าคนไทยจะไม่เข้าพัก ทำให้ต้องมีการหาสถานที่กักกันใหม่ รวมทั้งใช้โรงงานที่ปิดกิจการ หรือตึกร้างบางแห่งแทน จากการประชุมมีการสรุปเบื้องต้นจะทดลองนำเข้าแรงงานเมียนมาจำนวน สี่ร้อย คน ที่บริษัทอิตาเลียนไทย ขอนำเข้าแบ่งเป็นวันละ สามสิบ คน โดยจะนำไปกักกันไว้ที่เฮือนคำฟ้ารีสอร์ท ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด โดยค่าใช้จ่ายผู้ประกอบการจะเป็นคนจ่าย ส่วนแรงงานต่างด้าวเมียนมาได้แก่ แรงงานต่างด้าวที่มีใบอนุญาตทำงาน และมีวีซ่าทำงานอยู่ ซึ่งได้ขอวีซ่ารักษาสิทธิ์ใบอนุญาตทำงาน ที่เดินทางกลับประเทศแล้วยังไม่ได้กลับเข้ามาประมาณ หกหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบห้า คน และกลุ่ม เอ็ม โอ ยู อีกประมาณ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด คน ที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยได้ ต้องปฏิบัติตามมาตรการที่สบคกำหนด ต้องกักตัว สิบสี่ วัน มีใบรับรองแพทย์ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายเอง ทั้งค่าตรวจโรคในไทย ค่าประกันภัยโควิด ค่าที่พักและอาหาร ส่วนกำหนดวันและเวลาในการเข้าประเทศนั้น ยังต้องรอทางสบคกำหนดลงมาอีกครั้ง จึงจะดำเนินการได้ นายสุภพิมิตรกล่าวว่า คงต้องดำเนินนโยบายของรัฐบาลในการนำเข้าแรงงานพม่า เข้ามาในประเทศไทย วันนี้มาหารือคร่าวๆ เพื่อดำเนินนโยบายและสบคให้แรงงานต่างประเทศ เข้ามาทำงานในบ้านเรา เบื้องต้น จำนำร่องนำเข้าวันละ สามสิบ คน ซึ่งขบวนการต้องมีพร้อมในการเตรียมตัว ก่อนเข้ามา เข้าแล้วต้องทำอย่างไร และเข้ากักกันต้องทำอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายเท่าใด ซึ่งเราจะนำคณะไปสำรวจตรวจสอบสถานที่ต่างๆ ที่จะใช้เป็นสถานที่กักกัน ก่อนจะนำเสนอให้ สบคตัดสินใจต่อไป
ครับก็คงจะต้องดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ที่จะต้องให้แรงงานพม่านะครับ ที่กลับเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย นะครับผลการประชุมหารือวันนี้ก็เป็นการหารือกันคร่าวๆก่อน นะครับ หลังจากที่เราได้รับนโยบายจากทางรัฐบาลนะครับ ซึ่งทางจังหวัดตากของเราเองนะครับ ก็ให้ความสำคัญกับนโยบายของรัฐบาล นะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ทางสบคเองเนี่ยก็กำหนดมาแล้วนะครับ ว่าจะให้แรงงานต่างประเทศเนี่ยเข้ามาทำงานที่บ้านเรานะครับ ในเบื้องต้นเองเนี่ยจะเป็นกรณีนำร่องก่อนนะครับ ว่าจะรับแรงงานพม่าเข้าในประเทศเราเราเนี่ยวันหนึ่งประมาณสักสามสิบคนต่อวัน นะครับ กระบวนการต่างๆ ก็จะต้องมีให้พร้อมนะครับ ตั้งแต่การเตรียมตัวก่อนที่พม่าจะเข้ามาประเทศไทยต้องทำอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่มาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วนี่ที่หน้าด่านเราต้องมีกระบวนการอะไรอย่างไรบ้างนะครับ หลังจากที่เข้าไป state quarantine หรือว่าระบบ quarantine เนี่ยเราต้องทำอะไรอย่างไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเองในภาพสรุปกว้างๆเองเนี่ยก็ได้เห็นภาพค่อนข้างจะชัดนะครับ ว่าตามที่สคบกำหนดเข้ามาเนี่ยนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ส่วนนี้จะต้องไปดูอีกทีหนึ่งก็คือเรื่องของ quarantine นะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับว่า ในกรณีที่จะต้องมีการกัก พม่าแรงงานพม่าที่จะเข้ามาเนี่ยจำนวนปริมาณเยอะๆเนี่ยเราจะใช้สถานที่ไหน นะครับ ซึ่งการจะเลือกสถานที่เนี่ยต้องเป็นไปตาม ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้ด้วยนะครับ ซึ่งมีความสะอาดมีความปลอดภัยแล้วก็ทุกๆอย่างนะครับ ต้องเตรียมให้พร้อมให้พร้อมด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมกับทางท่านประธานสภาอุตสาหกรรมนะครับ กับท่านผอ.โรงพยาบาลแม่สอดเองเนี่ยก็จะลงมาดูพื้นที่ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรีสอร์ทก็ตาม หรือว่าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเดิมเนี่ยสามารถที่จะมาบิ้วมากั้นเป็น state quarantine ได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ก็จะลงไปดูในพื้นที่อีกทีหนึ่งครับ ก็จะไปดูเรื่องความเหมาะสมที่จะมานำเรียนให้ทราบอีกทีหนึ่งครับ